ชุดแล้วแน่นอนจริงๆฮะ สำหรับทีมชมรมท่ามะเขือเป็นผู้ปั้นนะฮะ ครับ ดูเข้มแล้วนะครับน้องโน้ตชุดโอ้โหลงนะครับ สองแต้มนะฮะ บอลอยู่ที่ทีม X น้องมิกน้องมิกส่งให้ให้น้องมิกไงส่งคืนไปคืนมาครับ ยังไงครับชี้ส่งให้เป็ดเป็ดใช่ไหมครับเด็กปั้นเด็กปั้นใช่ไหมชุด ลงไม่ลงเอ้ย อีกทีอีกที ไอ้ อีกทีอีกที อีกทีอีกที เอาต่อครับต่อครับต่อกรรมการยังไม่เป่าครับ
ไอ้มิกมันย่อง
ส่งมาให้โน้ต ลงไปครับ แต้มตีตื้นมานะครับเป็นสี่ต่อหกนะครับท่ามะเขือ X นำอยู่หกต่อสี่ครับ เป็ดเลี้ยงบอลมาสั่งสั่งน้องมิกน้องมิกชี้น้องมิกน้องมิกว่างแล้วทำไงน้องมิกว่างแล้วชูด ลงไหมอืมเกือบไปแล้วเอาเราเว้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว ท่ามะเขือบีพาสบอลไปพันมาจำชุด ลงไปแล้วนะครับ สองแต้มนะฮะแต้มเท่ากันแล้วนะครับตอนนี้สูสีมากเลยนะครับคู่นี้ สุดยอด บอลอยู่ที่ให้ครับโดนสกรีนหลุดไหมครับลงควายหลังทีนึงขึ้นโอ้โหเนียนมากครับแต่ไม่ลง เป็ดจำชุด ไม่ลงไงทิ้งไม่ลงลงนะครับ บอลอยู่ที่ท่ามะเขือบีครับ ผ่านมาน้องดิวขึ้น เกือบลงยังไงน้องมิกน้องมิกจี้ ส่งมาที่โน้ตโน้ตนี่ทำไงส่งน้องดิวน้องดิวไงเอ้าโหยสวยลงไปเลยครับ แต้มเสมอแล้วนะครับ เวลาเหลือสองนาทีกว่าๆนะครับ เอาจ่ายพลาดได้ครับลูกนี้อยู่ที่ทีม B ครับ ทีม B ส่งให้น้องดิวน้องดิวโยกทิ้งหลอกน้องมิกได้ไหม โน้ต โน้ตมองเพื่อนส่งมาเบอร์หกเบอร์หกจำชุดเช็ดแป้นติดห่วงครับ น้องมิกส่งให้พี่เป็ด พี่เป็ดมองส่งน้องมิกส่งไปส่งมาครับ พี่เป็ดชี้แล้วครับหาจังหวะดีหาที่ดีๆครับสกรีนครับสกรีนครับ เจอสอนครับสอนครับ โอ้สวยครับชุด ลงแล้ว น้องมิกเกิดแน่ๆครับงานนี้ สำหรับปสาม
บักอิจฉาบักอิจฉา บักอิจฉา
ปสามก็น่าจะอายุเจ็ดขวบเองครับสำหรับน้องมิกเจ็ดแปดขวบ เวลาเหลือไม่ถึงนาทีนะครับทีมท่ามะเขือ X นำอยู่แปดต่อเจ็ดนะครับ พี่เป็ดเป็ดทำไมครับส่งน้องมิกให้ขึ้นครับน้องมิกโอ้โหหลุดมาครับน้องมิกทำไมครับชูด ไม่ลงครับเป็นทำไมปันอีกทีนึงเด็กสร้างครับคนนี้เอายังไงครับอีกทีนึงครับเด็กสร้างครับน้องมิกอีกทีเข้าแล้ว โอ้โห สุดยอดครับสำหรับเบอร์สี่ครับน้องมิกของเราครับ อือหือ แต้มเป็นเก้าต่อเจ็ดครับน้องดิว พาดมาส่งขึ้นมาลงนะครับ เป็นบอลของทีม X นะครับทำเขือ X ส่งบอลให้พี่เป็ดพี่เป็ดส่งมิก ส่งพาดไปพาดมานะครับ ส่งมิกยังไงครับชูดติดห่วงครับไปอีกทีครับชูด เหลือไม่กี่วินาทีครับ หมดเวลานะครับ ก็ทีมท่ามะเขือ X ชนะทีมท่ามะเขือ B ไปเก้าต่อแปดนะครับ ท่ามะเขือ X ก็จะไปชิงชนะชนะเลิศนะครับ